ว่าทุกสิ่งจำเป็นจริงๆ
Le ve awˬ hk'aw keu a ve oˇ hk'e teˇ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o hk'e shu hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'oˆ tcuhˉ tcuhˉ k'oˆ piˇ a k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o hk'e awˬ tcuh nawꞈ paˇ nawˬ keu chehˇ ve kaꞈ na piˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o hk'e a shu chaw uiˍ laˬ laˇ k'o kanˉ te paˍ paw lonˉ teˇ k'o oˇ tawˆ e leh awˬ hk'e shu htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o hk'e yawˇ hui awˬ yanˇ piˇ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ yaw laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi ve hk'aˇ suh bon
นักเรียนตึกข้างใน นักเรียนนั่งหลังไม่ใช่หรอ
นี่ไม่ได้รับ
สอบตหมู่ 18 แล้วแพ้มา
นะครับ เรี
ยนเชิญคุณชาญชัย โกเบนะคะ เรียนเชิญคุณชาญชัย โกเบนะคะ
ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าค้อหมู่ที่ 25 ของเรานะคะ
ค่ะ
ท่านได้ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าค้อ
ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ นอกจากพี่น้องชนเผ่าลาหู่แล้วนะคะ เราจะมีพี่น้องชนเผ่าอาข่ามาด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราแนะนำห้องน้ำนะคะ ว่าไปทางไหนบ้างนะคะ แนะนำห้องน้ำ แนะนำจุดบริการทางการแพทย์นะคะ แนะนำกิจกรรมสุขศึกษานะคะ เดี๋ยวพี่น้องลาหู่จะไปถูกนะ พี่น้องอาข่าจะไปไม่ถูกนะคะ ก็ขอเชิญค่ะ
Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf deuq taq nga lawr. Iqnan tsawrhaq cuiv yawmyaq nga lawr gar, oe-euq lawr. Yawqpu navluf dartav deuq yawqpu navluf-eu meuq-eu ya-euq mirnae lawr. Ghawqmya jeq janrnaeq-ar ngaq iqnan lawr. Nargawr lafmur ur nae biboq mawf-awr nae lavsav mawf-eu aqjox jov laer nar aqgeu jav nga mawf-awr deuq garjawr nae, jeq nga lawr. Lavsav naeq nga seu lafmur ghawr naeq mae de lawr. Heugar taer maqnuir ni gar ir nya mae, aryaq maqkeuv lar siq, aryaq keuv nae taer nuir lar-euq ni geuf nya mae lawr. Aerni, yawqha nae aqgar nuirduq laer siqnya nga lawr. Lawr, nar, garnyir kuv lafmur nar heugar tiqsanr jav, heupav paw jav. Tsawrhaq garnyir kuv ir mawf laer laer gar tiqsanr jav, heupav paw gar tiqsanr jav. Nar heupav nar-eu paw gar tiqsanr jav de. Heupav nar-eu paw gar heu nyiq sanr bi nymq jav tiq ghaq deuq nar lawr. Nar cawq gar lar.
รับผ้าห่มเสร็จแล้วนะคะ สามารถไปรับประทานขนมแล้วก็น้ำได้นะคะ ที่บูธด้านหน้านะคะ มีขนมปังแจกค่ะ
ใช่ครับ เรียนเชิญเลยนะครับ อย่างที่บอกครับว่าวันนี้เรามีหน่วยงานต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชาพิทักษ์จากสภากาชาดไทยเองนะครับ หรือว่าจะเป็นกองทัพอากาศครับ สมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชู ปถัมภ์สมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงครับกองทุนฮอนด้าเคียงข้างไทยมูลนิธิอีออนประเทศไทยบริษัท 88 แปซิฟิกจำกัดคุณภูพินชัยพร้อมด้วยกลุ่มอาสาชาติไทยกลุ่มอาสากาชาดไทยเชื้อสายอินเดียนะครับยังมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยบริษัทมาเรียพิซเรียแอนด์รีสอร์ทจำกัดบริษัทแดดดี้โดประเทศไทยจำกัดนะครับบริษัทนวกิจประกันภัยบริษัทถุงเท้าไทยจำกัดบริษัทแฟชั่นฟู้ดจำกัดบริษัท President Bakery จำกัดมหาชนมหาวิทยาลัยสยามครับบริษัทดาวเคมีคอล
นะครับพอต่อเสร็จแล้วปุ๊บบริเวณตรงก่อนที่จะรับนะฮะก็ยื่นบัตรสีเหลืองให้กับเจ้าหน้าที่ของเราแล้วก็ต่อคิวรับกันได้เลยนั่นเองครับพอเต็มปุ๊บรอใหม่นะฮะแล้วก็พอเดินถัดไปเสร็จปุ๊บก็เดินมาอีกได้นั่นเองนะครับ นะครับ นะครับ
ค่ะ และนี่นะคะถือว่าเป็นภาพประทับใจเลยนะคะเรียกว่าทุกท่านเนี่ยได้รับเสื้อกันหนาวนะคะถึงแม้ว่ากลางวันเนี่ยอากาศเราจะเห็นว่าอุ้ยแดดออกทำไมต้องแจกผ้าห่มนะคะแต่เรียกว่าในยามกลางคืนเนี่ยอากาศที่นี่เนี่ยเหน็บหนาวจริงๆนะคะ
ครับ ครับ ยิ่งเป็นภาคเหนือเป็นจังหวัดที่อยู่ที่สุดเหนือสุดสูงสุดของประเทศไทยแล้วนะฮะความกดอากาศจากจีนนี่มาเต็มๆเลยเพราะฉะนั้นตอนกลางคืนนี่หนาวมากนะครับการที่เราจะมีผ้าห่มอุ่นๆนะฮะมีเครื่องต่างๆที่ช่วยให้คุณนั้นอุ่นได้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้น่ายินดีมากๆนั่นเองนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะแน่นอน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะเพราะว่าใครบอกหิวน้ำหิวขนมก็มีขนมปังจากฟาร์มเฮาส์ด้วยมีน้ำอร่อยๆให้ได้ชิมกันได้ทานกันในวันนี้นั่นเองนะครับยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าแบบหน้าหนาวแล้วตัวผิวแตกก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่ายังมี
ค่ะ ค่ะ